สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานประจำเดือนกรกฎาคมสำหรับราศีธนูค่ะ July for Sagittarius ค่ะ ขอให้เป็นคำแนะนำที่ดีที่เอาไปปรับประยุกต์ได้ไม่ว่าเราจะมีราศีพระอาทิตย์ ราศีพระจันทร์ ลัคนา หรือคนที่มาแอบส่องราศีธนูได้เช่นเดียวกันค่ะ พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน กระแสที่เข้ามาอาจจะพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว ยังไม่เกิดขึ้นหรือว่าเป็นอยู่ในณปัจจุบันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครที่รู้สึกว่าเอ้ยไม่ค่อยตรงกับเรื่องราวของเราเลย ฝากปิดคลิปนี้ไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆ ทิ้งสารนี้เอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของเขา เช่นเดียวกันค่ะ เราอาจจะดูคลิปเก่าๆก็ได้ แล้วมันไม่จำเป็นจะเป็นว่าแบบเฮ้ยมันคือเรื่องที่เกิดไปแล้วในเดือนเก่าๆอะค่ะ เพราะพลังงานเป็นแค่กระแสไหลไปไหลมาเท่านั้นเอง จริงๆค่ะ ป่านจะเริ่มจาก Prism Oracle ค่ะ ดูมวลรวมของแซกกี้กันหน่อยสิ เดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะ Reflection ค่ะ พูดได้ในมุมไหนได้บ้าง พูดถึงในมุมที่ว่ากำลังจะมีเรื่องราวเข้ามา แล้วทำให้เราได้สะท้อนตัวเราเองว่า เฮ้ย เราเป็นคนแบบนี้เหมาะสมแล้วไหม เราทำแบบนี้ ปฏิบัติแบบนี้ถูกต้องแล้วไหม หรือกำลังจะได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามา แล้วมันเหมือนกระจกเงาของเรา แล้วมันทำให้เราค่อย เอะใจว่าแบบ เฮ้ย ทำไมมันเหมือนกันจัง เฮ้ย ทำไมมัน มีหลายๆสิ่งที่สะท้อนซึ่งกันและกันกับเขาจัง ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้มาดูกันด้วย tarot ค่ะ ว่ามันจะวิ่งไปในมุมไหนมากกว่า เพราะว่า Oracle ใบเดียวมันยังตอบได้อย่างไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่เนาะ ป่านใช้ Golden Universal ค่ะ เป็นสเปรด6ใบค่ะ เดี๋ยวรอทั้ง6ใบ ลงมาก่อนแล้วก็ คุยกันยาวๆเลยจ้ะ Ten of Pentacles ค่ะ แต่ว่า มี Ten of Cup กลับหัว อยู่คู่กันเนาะ Three of Pentacles Eight of Swords ค่ะ Four of Pentacles Four of Swords 4 4 10 10พลังงานค่อนข้าง reflect กันค่ะ หมายถึงว่ามี 10 2 ใบ มี 4 2 ใบ reflection พูดถึงอะไรที่เข้ามาแล้วสะท้อน ตัวเราความรู้สึกเราแหละ จริงๆ งั้นป่านขอเรียงในมุมที่มันถูกต้องของมัน <laughs> หน่อยนึงค่ะ จะได้ช่วยงานอ่านนี้ให้มันง่ายขึ้น นิดนึง โอเค อ่ะ หนึ่ง มีคนที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกเฮ้ย เรายังขาดบางมุมในชีวิตเราได้จริงๆค่ะแซกกี้ อย่างเช่นเราเจอใครบางคนจากที่ทำงานหรือร่วมโปรเจกต์กันตามพลังงานของสามเหรียญ เขามีการกระทำบางอย่างที่เราไม่เคยกล้าที่จะทำแบบนี้ เราไม่เคยกล้าตัดสินใจแบบนี้ ไม่เคยพูดแบบนี้หรือลุยแบบนี้เลย แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูเป็นคนที่มาเติมเต็มชีวิตเราได้ เติมเต็ม part ของความสุขเราได้อะจริงๆ อันเนี้ย มันคือเหมือน คนที่เข้ามาแล้วทำให้เราเริ่มเห็นภาพในอนาคตว่าโอ๊ยมันต้องเป็นคนนี้ มันต้องเป็นคนลักษณะนี้ ต่อให้ไม่เป็นเขา เราก็รู้สึกว่าในอนาคตเราควรจะได้อยู่กับคนในลักษณะเนี้ย เพื่อเป็นคู่ของเรา เพื่อเป็น partner ในชีวิตหรือ partner งานของเราอะค่ะ อันนี้คือพลังงานของสิ่งที่มัน reflect ให้กับเราเห็นเนาะ แต่ในเดือนนี้เราเป็นใครบ้าง หนึ่ง เราเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆอะค่ะ เพื่อการเงินของเราใน อันดับแรก แล้วเรากำลังจะได้การเงินที่ดีกำลังจะได้การงานที่ดีในเดือนนี้สำหรับตัวเราเองมากๆ เพียงแค่ว่าทำงานแล้วอย่าลืมเก็บเงินบ้าง <laughs> นี่คือพลังงานของสี่เหรียญนะคะ พลังงานของการที่เราอาจจะเป็นคนใช้อย่างเดียว แล้วเราลืมเก็บสะสม หรือเราในฝั่งตรงกันข้ามก็ได้ค่ะ เพราะเมื่อไหร่มันเป็นพลังงาน reflection เราจะเป็นเรื่องราวคล้ายๆคนข้างบน หรือจะเป็นเรื่องราวคล้ายๆคนข้างล่างก็ได้เช่นเดียวกัน แต่คนข้างล่างเนี้ยเป็นคนที่ยังมีบล็อกในชีวิตอยู่อ่ะ ยังไม่กล้าตัดสินใจ ยังไม่กล้า เป็นอิสระในความคิด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือในเรื่องมุมของการงาน เพราะฉะนั้นงานเงินที่ดีของเราอะค่ะ มันมาเพื่อ support ให้เราเริ่มรู้ว่าเฮ้ยฉันมีเงินที่ดีฉันมีงานที่ดีแล้วฉันต้องให้อิสระตัวเราเองออกไปเที่ยวบ้างออกไปสนุกสนานบ้างได้แล้วอะค่ะเราอาจจะเป็นมุมสะท้อนของคนที่ตั้งใจทำงานหนักมากจนเราลืมให้โอกาสตัวเราเองสนุกสนานและอีกคนนึงที่เข้ามาในชีวิตเราเขากำลังจะสะท้อนให้เราเห็นว่าเฮ้ยเธอต้องมีความสุขทางด้านใจด้วยเก็บเงินอย่างเดียวไม่ได้นะทำแต่งานไม่ได้นะ แล้วมันเลยทำให้เรารู้ว่าเราขาดความสุขทางด้านใจไป หรือเราเป็นคนที่มีความสุขทางด้านใจมากๆ แล้วเราไปปะกับคนที่มัวแต่ทำงานเครียดอยู่คนละขั้วกับเรา แต่มันทำให้เขาได้เริ่มคิดว่าเขาก็ต้อง ตั้งใจทำงานบ้าง หรือในมุมตรงกันข้าม เราก็เริ่มรู้ว่าอะเราต้องเริ่มตั้งใจทำงานบ้างเหมือนกันในสไตล์นี้ค่ะ ลองปรับประยุกต์ดู แต่มันมีโอกาสสูงมากกับการเจอใครที่มันทำให้เราเอะใจในมุมที่เราขาด และเขาเองก็เอะใจว่าเขาขาดอะไรบางอย่างอย่างที่เรามีเช่นเดียวกัน พลังงานหลังสำรับตรงนี้เลยเป็นเรื่องของ Page of Cup อะค่ะ คนที่มองดูสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำแล้วอยากทำความรู้จักเรามากขึ้น แล้วอยากจะเข้ามาอยู่ในภาพชีวิตของเรามากขึ้น เพราะเขาขาดสิ่งที่เรามี ตัวเราเองก็จะรู้สึกแบบนี้กับเขาอะค่ะ พูดถึงในแง่มุมที่ว่าเป็นคู่ที่มาเพื่อสะท้อน เรียนรู้สิ่งต่างๆ พัฒนาไปด้วยกันอย่าง soulmate อย่าง twin flame อะไรอย่างเงี้ยเลยก็ยังได้ค่ะ เพียงแค่ว่าเราอะจะต้องดูแลตัวเราเองให้ได้ดีที่สุด ปลดบล็อก ความเครียด ปลดบล็อกจากสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราขยับขยายไม่ได้ ให้ได้เยอะที่สุด เพื่อให้มองเห็นว่ามันมีคนนี้เข้ามาในชีวิตของแซกกี้ในเดือนนี้จริงๆอะค่ะ เรากำลังจะเหมือนแบบ ถ้าไม่วิ่งวนทำงานเก็บเงินเกินไปอะเราก็ไม่ทำงานเก็บเงิน เลยจนวันนึงมีคนบังคับให้ไปทำงาน เราถึงจะเริ่มมองภาพออกว่าแบบอ๋อมันมีคนนี้เข้ามาในสไตล์เนี้ย มันมีสองบุคคลนะคะแล้วป่านไม่แน่ใจเลยว่าเราจะเป็น ในเหมือนคนแรกหรือคนที่สอง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกระแสจริงๆ เราอาจจะเป็นคน A หรือเราอาจจะเป็นคน B ก็ได้ในสไตล์เนี้ยค่ะ แต่ไม่ว่าเราจะเป็นใคร อีกคนหนึ่งที่จะเข้ามาค่ะ มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนอีกครึ่งหนึ่งที่เราขาด แล้วเราอยากจะก้าวเข้าไปอยู่ในภาพของเขา แล้วเขาก็อยากจะก้าวเข้ามาอยู่ในภาพของเรามากๆ แน่ๆเลยค่ะ แล้วมัน support กันหมดเลยอะ support ทั้งงานก็ได้ทั้งอารมณ์ก็ได้อะค่ะ เพราะมันเป็นทั้ง10เหรียญมันเป็นทั้ง10ถ้วยของเราและเขาอะโอ้โห น่ารัก <laughs> มาโดยที่เราไม่รู้ว่าจะมาค่ะ มาโดยที่วันหนึ่งเหมือนแบบ เฮ้ย มาแล้วเหรอ มาได้ยังไง เจอกันเฉยเลยในสไตล์เนี้ย ด้วยเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าได้เป็นใบที่ 15 156 อาจจะเป็นเลขที่มีความสำคัญสำหรับใครบางคนหรือหลายๆคน หรือตรงกับคำแนะนำตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ Message in a bottle ค่ะ มาแบบอยู่ๆวันหนึ่งก็ เหมือนมีคนปาหินใส่เรา เหมือนมีโทรศัพท์ดังขึ้น เหมือนมีคนแนะนำให้เจอกันในสไตล์เนี้ย แล้วมันเจอกันด้วย emotion ก่อน มันเจอกันด้วยความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉัน ขาดอารมณ์แบบที่คนนี้เป็น ฉัน รู้สึกให้เกียรติเขามากเลย เพราะเขามีในมุมที่ฉันไม่มี เขาดูมีคุณค่า เพราะฉันขาดค่าทางด้านนี้ในสไตล์เนี้ย แต่เขาก็ดันมองเราในมุมนี้เหมือนกันนะคะ แล้วป่านเลยหวังว่าในเดือนนี้มันคงจะมีโอกาสได้คุยกันจริงๆในมุมที่ต่างคนต่างรู้สึกเนาะ ต่างคน ต่างอยากจะ ให้แต่ละคนเข้ามาอยู่ในภาพชีวิตของกันและกันเนาะ หวังว่าจะได้คุยกันในมุมที่ โอ๊ยมันแอบกุ๊กกิ๊กมากๆเลยอะแบบ เธอ ฉันอยากอยู่ภาพ อย่าเอ้ย <laughs> พยายามจะโรแมนต์แต่ก็เป็นคนติดตลก เอาใหม่ เธอ ฉันอยากจะอยู่ในภาพชีวิตของเธอจัง แบบ ขอทำความรู้จักกันมากกว่านี้ได้ไหม <laughs> ในสไตล์เนี้ย พูดแล้วเขิน <laughs> แต่ถ้าถามว่ามันนานกว่านี้ได้ไหมที่จะเห็นคนนี้อย่างชัดเจนก็ได้นะ เนื่องจากว่า 1-8 อาทิตย์เรายังจะติดอยู่กับความคิดมากของปัญหาส่วนตัวเราของการงานเราอะค่ะแซกกี้ แล้วมันเลยทำให้ เขาวิ่งเข้ามาไม่ได้อะหรือมันเลยทำให้เราไม่อยากวิ่งเข้าไปในภาพชีวิตของเขาเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูมีปัญหาส่วนตัวเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ สุดท้ายที่ Lover Oracle ค่ะ Acceptance is the key to inner peace. At times we must accept things as they are. There is no point trying to change that which is beyond our control. ภาพชีวิตของเราอะค่ะ เดี๋ยวพอคนนี้เข้ามาทุกๆอย่างมันจะค่อยๆพัฒนา มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงด้วยตัวมันเอง แต่ในณขณะเนี้ยเราไม่จำเป็นหรือเราไม่ควรที่จะเหมือนแบบเฮ้ยอยากจะให้เขารีบวิ่งเข้ามาหาเราจัง เฮ้ยอยากจะทักเขาไปเลย เฮ้ยอยากจะเจอคนนี้แล้ว ด้วยการเร่งโปรเซสต่างๆนานา อย่างเช่นไม่เคยเสนอตัวเองทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เลยก็ทำเพิ่มขึ้น ก็เหนื่อยเยอะขึ้น เราสามารถเป็นเราอย่างที่เราเป็นได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเรื่องราวหรือไปบังคับให้มันเกิดอะไรใหม่ๆขึ้นอีกอะค่ะ เนื่องจากว่าเรายังมีบล็อกส่วนตัวของเราอีกเยอะมากที่เราจะต้องแก้เคลียร์ไปเรื่อยๆ เราจะไปเอาเรื่องอื่นมาเป็นบล็อกเราเพิ่มก็ไม่ดีอะค่ะ แล้วเดี๋ยวอย่างเงี้ยเหมือนวันนึงมีโทรศัพท์ดังขึ้นมา เหมือนวันนึงมี message มีคนทักมาใน Facebook ใน IG หรือมีโอกาสมีคนแนะนำกัน แล้วมันเห็นว่ามันคือคนที่เหมาะสมซึ่งกันและกันในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้น ใช้ชีวิตเราให้มีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็ เปิดใจเพื่อให้โอกาสนี้มันเข้ามาสำหรับแซกกี้ทุกๆคนดีกว่าค่ะ ป่านเป็นกำลังใจให้ค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกันได้เลยค่ะ ใครสนใจให้ป่านเปิดส่วนตัวให้ เพื่อดูว่าเราควรจะได้รับคำแนะนำส่วนตัวในเรื่องไหน ควรจะปลดบล็อกในตรงไหนในสไตล์นี้ค่ะ ดูข้อมูลใน description box ได้เลยค่ะ คุยกันที่เพจ 6.16 AM ไว้เจอกันในเดือนหน้าหรือคลิปอื่นๆค่ะ บ๊ายบาย